พ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ มื้อนี้นะครับกับพบกับจอห์นอีกแล้วนะครับขายรถ Toyota ขอนแก่นนะครับสาขาบ้านดอนนะครับ มื้อนี้จอนก็ได้ลงพื้นที่นะครับมาหาคุณพ่อเล่านะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่อำเภอปทุมรัตต์นะครับสัมภาษณ์พ่อเนี่ยครับ
ครับผม
พ่อเนี่ย เห็นจอนเนี่ยช่องทางไหนครับพ่อ
ช่องทางโทรศัพท์
ออนไลน์
ออนไลน์
ครับ แล้วที่นี่โอนจองเนี่ยโอนจอง โดยการโอนเข้าบัญชีบริษัทนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วที่นี่จอนถามพ่อเนี่ยของพ่ออาชีพไหมครับพ่ออาชีพ
อาชีพ ขายของแล้วก็เฮ็ดนา
ขายของเย็นหน้า
ครับผม
นะครับ แล้วที่นี่ของพ่อเนี่ยนะครับ ออกรถ กับจอนนี่เป็นรุ่นไหนพ่อ
Toyota
กระบะเฮา
กระบะ
กระบะแคป
แคบ
ตัวแสบเด้อพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ คือคุณพ่อนะครับ อาชีพค้าขายนะครับแล้วก็เฮ็ดนาพร้อมนะครับ หน้าพ่อก็อยู่นี่แหละครับนี่แหละหน้าน้องสาวเลยครับสาวเลย ครับหน้าเรานะครับ แล้วที่นี่ พ่อเห็นจอเนี่ยนะครับ รู้สึกยังไงครับมาหาคนหมอพ่อ
ก็รู้สึกว่าคุยเข้าคอกันนี่แหล้ว
เอาข้อมาดีกว่ากันมา
บ่เห็นหน้ากันหัวแต่เห็นหน้านี่แล้วคุยกันแต่ทางโทรศัพท์บ่เห็นหน้ากันจักเทื่อดอก
ตั้งแต่โทรศัพท์เนาะพ่อเห็นมา ครับกับบ่เคยเห็นหน้าคุณพ่อนะครับโดยทางโทรศัพท์ คุณพ่อก็บอกว่า จอเนี่ยนะครับคือคุยแล้วถูกคอนะครับก็เลยเฮ็ดเรื่องจองเข้าไป แล้วมื้อนี้จองก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มาหาพ่อนะครับมาฮอดบ้าน ได้มาคุยกันนะครับ นี่คือการบริการอีกช่องทางหนึ่งครับจะไม่ได้ว่าขายทางออนไลน์ เราจะบ่ให้หาลูกค้านะครับคืออยากลงมาหาลูกค้าโดยตรง อยู่ไสก็มานะครับขอให้ลูกค้าเนี่ยเอิ้นใส่จอนก็ยินดีถึงบริการ นะครับ อาจจะได้ฝากคุณพ่อ แจ้งทางแฟนเพจของจอนเนี่ยพ่อว่าเป็นยังไงความเชื่อมั่นเชื่อใจในการซื้อรถครับพ่ออ่ะรบกวนฟังเนี่ย
โอ้ จองรถครับเพิ่นบ่โกงดอก
<laughs> ครับผม
ว่าแต่มีเงินใช้งวดเพิ่น
<laughs> ครับผม โอเคครับจะได้ขอบคุณพ่อนะครับเด้อนะครับที่เรียกใช้จอนนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
มียังปรึกษาจอนเดี๋ยวอีกบ่โดนนะครับ คิดว่า รถอาจจะได้นะครับรับรองพ่อจะให้ใจมาส่งหรือจะให้ใจเรา
ให้มาส่งมาส่ง
มาส่งกันพ่อเนาะเอามาส่งครับได้ครับมาส่งต้มไก่พ่อเด้อ
ครับผม
นะครับโอเควันนี้ครับขอบคุณพ่อนะครับเด้อนะครับที่ใส่นะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดี